สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox Map The Strongest Battleground อีกแล้วนะครับ ก็คราวนี้ผมก็จะมา 1-1 กับคนในเซิร์ฟกันนะครับ เล่นปกติมันรู้สึกยังไงอยู่นะครับ มันมีแบบคนมาแจมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะมา 1-1 เลยวัดฝีมือผมไปเลยนะครับ มาดูกันผมจะเจอคนแบบไหน เก่งหรือเปล่า ผมจะใช้ไซตามะเล่นนะครับสองตาเลยนะครับ ผมจะเล่นสองตานะครับ ขี่มา จังหวะนี้เราก็รอไปก่อนนะครับ คลิปหน้าถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกได้นะครับตอนนี้มีคนมาแล้ว มาแล้ว นี่โคตรเฟี้ยว นี่นะครับเราก็จะถูกวาร์ปเข้ามาใน map อีก map หนึ่งนะครับ ก็ map เดิมเลยครับ แต่ว่ามันจะแบบเป็นที่ที่ไว้ 1v1 กันนะครับ มาแล้วนะครับ มาดูกันผมจะสู้กับเขาได้ไหมโอเค มา ผมใช้เป็นไซตามะนะครับ มาดูกันผมจะสู้กับเขาได้ไหมพุ่งเปิดก่อนเลย นี่เปิดก่อนนะครับ แต่ยังไม่ใช้ skill เยอะ รอดูเขานะครับ เขาใช้กาโร่นะครับโอเคจังหวะนี้ผมได้จังหวะละ combo นะครับนี่เขาเคาน์เตอร์แต่เขาเคาน์เตอร์ไม่โดนครับ มาดีมาดีขยับหลอกขยับหลอก ตอนนี้เลือดเขาครึ่งหลอดแล้วนะครับ ผมเลือดยังไม่ลดอยู่เลยโอเคหมัดรัวหมัดรัว combo นะครับ uppercut เลือดมันเหลือนิดเดียวแล้ว มาดิมาดิหมัดธรรมดานี่เรียบร้อยนะครับ คนแรก ตาแรก โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับ มาทำไมเขานิ่งๆวะเขาดูนิ่งๆนะพี่ชายไม่ยอมสู้ ต่อยสกิดทีนึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยดักเหรอดักเหรอสวน skill หนึ่งพี่ชายพยายามเคาน์เตอร์หลบ ต่อยไม่โดน หนีไปไหนหนีไปไหน ตามนับตามต่อย สวย combo combo พุ่งไปนะครับ สวยโดน โดนสวนนะครับผมโดนสวน อัปเปอร์คัตไม่โดน ต่อยต่อยต่อย เสียจังหวะนิดหน่อยนะครับ ป้องกัน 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 สวน combo นะครับ combo combo ไม่ติด ผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ แต่ก็สู้เขาได้นะครับผม เรียบร้อย combo เมื่อกี้โคตรโชคดีนะผมต่อยไม่โดนพอดี ถ้าผมต่อยโดนนี่ผมโดนเคาน์เตอร์ละ มาดี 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 นี่ ต่อย ตอนนี้เลือดเขาเริ่มน้อยแล้วนะ เขาป้องกันอย่างเดียวเลยนะครับ สวน skill 3อัปเปอร์คัต ต่อย ได้ ulti แล้วนะครับตอนนี้แต่ผมยังไม่เปิดนะครับ ต่อยต่อย กระทืบลง ลืมไปนะครับ skill 3มันใช้ไม่ได้ ตอนเขาจมดิน ต่อยไม่โดนเลยเมื่อกี้โดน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  combo นะครับ นี่ ระยะใกล้ เกือบโดนแล้วเมื่อกี้วืด เอาเร็ว เอาเร็ว ใกล้ตายแล้ว มันใกล้ตายแล้วนะครับ หลอยหลัง หลอยหลัง จมดิน โอเค ตายยัง ยังนะครับ ยัง ยังไม่ตาย เรียบร้อยนะครับ โอเค ผมชนะ มั้งนะ ขึ้นแบบนี้ก็คือชนะใช่ไหม โอเคนะครับ เรียบร้อย ไปคนที่สองเลยนะครับ หลังจากจบตานั้นมาผมก็ได้ emote ใหม่นะครับ นี่นะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นไฟ เหมือนยูจิเลย ใช่ยูจิปะยูจิในจูจิสึไคเซ็นนะครับตอนนี้ผมก็ตั้งท่านะครับ รอดูว่าจะมีคนมาสู้กับผมไหม โอ้โห มีคนเปิด ulti กาโร่นะครับจังหวะนี้ โอ้โห เปิดอีกคนนะครับ เราก็นิ่งๆไว้นะครับ ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะครับ รอคนมาสู้ด้วย โอ้โห เปิดอีกแล้วนะครับ map พังนะครับ จังหวะนี้ แต่ยังไม่มีใครเดินมาหาผมนะครับมีละมีละมีละ มา นี่นะครับ เบคอน โอเค มานะครับ มาดูกันผมจะเจอใครเขาจะเก่งหรือเปล่า ผมคิดว่าคนนี้น่าจะเก่งนะครับ ป้องกันก่อน เอาแล้ว ผมโดน ไม่เหมือนคนเมื่อกี้นะครับ ต่อยไป อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ โอ้โหโหเขาจับแล้วเขา combo ต่อเลยนะครับคนนี้ เสย เสยไม่โดน หนีไม่ได้ ผมหนีไม่ได้ เอาก่อน ตอนนี้ผมพยายามทำคอมโบนะครับ โคตรยากเลยนะครับ ว่าแต่ไอแมปนี่ทำไมมันถึงเป็นพื้นน้ำแบบนี้ สู้กันกลางทะเลเลยหรือ เขาป้องกันนะครับ ผมรัวหมัดใส่ คอมโบอัปเปอร์คัตนี่นะครับ เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ตาม โอ้ เขากันไว้ได้นะครับ ป้องกันแล้วก็สวน นี่นะครับ โอ้โหโหโห จังหวะเขาดีกว่าผมนะครับ สูสีกันแต่ว่าเขาจังหวะดีกว่า แล้วก็คอมโบดีกว่าผมด้วยนะครับ เหมือนเขาจะเล่นกาโร่เก่งมากด้วยนะครับ เก่งกว่าคนเมื่อกี้ นั่นไงเรียบร้อยผมโดนเคาน์เตอร์ตาย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังมีอีกรอบ ผมกลับมาสู้อีกรอบได้นะครับ มานะครับ แก้แค้น แก้แค้น ต่อยไม่โดน นี่ โอเค สกิลหนึ่งโดนนะครับ พุ่งหลอก พุ่งหลอก หมัดรัวนะ หมัดรัวใส่ ถอย ถอย กระโดดหลบ โดนจับล่างนะครับ จังหวะนี้โดนจับคอมโบ แต่ผมหลบได้ ป้องกันก่อน อุ้ย มันมาอยู่ด้านหลังเลยอะ เสย เสยไม่โดนนะครับ คอมโบผิด แต่สกิลหนึ่งโดนนะ โอเค ตาม ตาม ตามนะครับ ป้องกัน นี่รู้ทัน รู้ทัน ผมรู้ทันนะครับ สวน สวน หมัดรัว หมัดรัว ถอยออกมาก่อนนะครับ อุ้ย อุ้ย เขาพลาดนะครับ เขาพลาดเมื่อกี้ เสย ถอยหนีแล้วก็สกิลหนึ่ง ถอยอีกรอบ สวน สวน หมัดรัว โอเค นี่สกิลสาม โอเคนะครับ โอ้ย โอ้ย นี่นะครับ หนี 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 ตอนนี้ต้องหนีก่อนนะครับ โอ้โห โดนคอมโบ โดนคอมโบ โอเค แหลกดอออกได้ละ นี่ มันเรียกว่าแดก เอ้ย <laughs> ลิ้นพัน มันเรียกว่าแหลกดอหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่มานะ คอมโบ คอมโบ เสย เย้ ชนะรอบหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เสมอนะครับ มากดสกิลอัลติ แต่ยังไม่ใช้นะครับ ต่อย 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 เหมือนเขารู้นะครับว่าเราจะกดเดคเคาน์เตอร์นะครับ เขารอให้สกิลเราหมดแน่เลย เอาแล้วนะครับ เขาเปิดอัลติ มานะครับ ผมก็กดเดคเคาน์เตอร์ ถ้าเขาโจมตีนะ อ้าว มันทะลุเคาน์เตอร์ได้ เรียบร้อยผมตายนะครับ แพ้นะครับ ผมน่าจะใช้อัลตินะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ คลิปหน้าอยากให้เป็นอะไรก็บอกกันได้นะครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า